อ่ะเลือกเอาสีใดเกิบใหม่
เธอเขา จะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ
อ่ะ
รักไม่ต้องทักเขาก็ทัก
เอาคู่ใด
จะพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตา อีกเลย
ได้เกิบละทองเบาละเนาะ
เธอเขา จะ รักยืนเฉยๆเขาก็รักเธอเขาจะ
เนาะ
รักไม่ต้องทักเขาก็ทั
ต้องเอาดอกของมันแพง
ก เหนื่อยพอแล้วก็พักดีกว่า
ห่วยทิมเกิบทันทีเลย
อย่าไป วิ่งตามคนที่เขา
คุณนะ ทิมเกิบทันทีเลย
ไม่เคยรัก
เอาบ่
เรา
ถามคือเนาะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ ฟ้าวฟ้าว
บอกตัวเองเป็นได้แล
หุ่นน่ะ ฟ้าวแห้ง
้ว
อย่าจับแห้งหลอกเด้ มาให้เบิ่งซื่อๆ หุ่นน่ะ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  หุ่นน่ะ หุ่นน่ะหุ่นน่ะหุ่นน่ะ
ของของแคนก็ซื้อทัน
นั่นแน่นั่นแน่เกิบนี่เอาอยู่บ่นี่
ฮะ
<laughs>